มันมีกระแสดราม่าออกมาอาจารย์ครับผมที่หินลาดในมันเกิดถล่มเนี่ยหินลาดในดูแลป่าดีนะไม่มีใครสงสัยไม่มีใครท้วงติงการจัดการแต่เขาไปโทษหมู่บ้านที่เล็กๆว่าเพราะทำเรื่องเพราะทำเกษตรหัวล้นแล้วมันส่งผลกระทบต่อหมู่บ้านนี้อันนี้อาจารย์พอฟังทฤษฎีของอาจารย์มันคนละทฤษฎีกับที่มันถูกดราม่าตอนนี้อาจารย์ช่วยอธิบายตรงนี้หน่อยครับ
จากประสบการณ์ของผมนะครับที่ทำเรื่องดินถล่มมาดินถล่มไม่ว่าจะป่าไม้สมบูรณ์ขนาดไหนนะฮะแล้วกระทั่งถึงป่าที่ไม่สมบูรณ์
ครับ ครับ ครับ
เมื่อฝนตกหนักไปถึงระดับหนึ่งยังไงก็ถล่มครับคือยังไงก็ไหลไม่ใช่ถล่มโทษทียังไงก็ไหลลองมาดูข้อมูลต่อนะครับจะได้เห็นต่อไป
ครับ ครับผมผมว่าตรงนี้น่าสนใจนะครับ
ต่อไปครับ นะอันนี้เป็นความลาดชันนะครับก็ตรงนี้ชันมากใช่ไหมถูกไหมครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่รับน้ำต่อไปครับ
ครับ
ผมยกตัวอย่างความเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าจะทำให้เกิดดินถล่มไม่ดินถล่มเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความสูงของภูเขาความชันของลาดชันการใช้ประโยชน์ที่ดินหน้าดินอันนี้คือเกาะระจังหวัดจังหวัดพังงาเป็นเกาะที่เป็นของอุทยานไม่มีบ้านแน่นอน ป่าไม้นะครับต้นไม้สูงมากอุดมสมบูรณ์นะฮะเกิด ฝนตกหนักหลังจะเกิดสึนามิซึ่งไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์สึนามิ
และ
ถล่มลงมาหมดเลย
และไม่ใช่พื้นที่ทำกินเนาะที่นี่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่พื้นที่ทำกิน
ครับ
ถล่มหมดเลยเป็นป่านะครับผมเอาลูกศิษย์นั่งเรือข้ามขึ้นมาเก็บตัวอย่างนะครับนะฮะก็พังได้กรณีของขนอม จริงๆแล้วเวลาเราพูดคำว่าดินถล่มเนี่ยจริงๆแล้วมันคือดินถล่มหรือเปล่า
อืม
มองภูเขานี้นะครับฝนตกลงไปในภูเขาไหลลงมาทางนี้หนึ่งไหลทางนี้ทางนี้สองหินที่ลงมาขนาดนี้อันนี้ลูกน้องผมอยู่นี้
โอ้
เล็กๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผมเดินขึ้นไป ล่องนี้ลองดูต่อไปนะครับอันถัดไปเดินล่องนี้ขึ้นไปขึ้นมาสามชั่วโมง อันนี้คือสามชั่วโมงที่เราเห็น slope ด้านข้าง ไม่มีสไลด์เลย เมื่อฝนตกหนักถึงระดับหนึ่งแล้วน้ำมันไหลจากที่สูงลงไปปรากฏการณ์ที่สองจะเกิดเขาเรียกว่าการกัดเซาะเนื่องจากน้ำเขาเรียก hydraulic excavation ไม่จำเป็นจะต้องเกิดการสไลด์ลงมา ตรงนี้ร่องน้ำแต่เดิมกว้างแค่สามเมตรแล้วมีต้นไม้เต็มถ้าฝนตกหนักเกินปกติ excessive rainfall ยังไงมันก็ไหลแล้วไม่จำเป็นต้องถล่มฮะก็แค่กัดไอ้มวลตามร่องลงไปมันก็พังแล้วก็ตรงกับที่เคสของที่หมู่บ้าน
ที่หินลาดในใช่ไหมครับ
ชัดชัดเจนมากผมผมก็ดูจากภาพข่าวที่เขาส่งมานะฮะก็อ่ะก็ไหลลงมาน้ำหลาก
อย่างหินลาดในเราเราดูแล้วมันเกิดความรุนแรงเนาะและมันเร็วพอสมควร
ครับ
ในขณะที่ชุมชนก็ดูแลจัดการป่าที่นั่นอ่ะก็ก็
ครับ
ดีพอสมควรเนาะทีนี้การเกิดเหตุการณ์ครั้งเนี้ยมันเกิดจากระดับน้ำที่มันมาที่ที่ปริมาณฝนที่มันเยอะจนที่มันอุ้มไม่ได้แต่ว่าระหว่างชุมชนที่ดูแลจัดการ
ปริมาณฝน อ่าปริมาณฝนครับ
ป่าดีกับถ้า การดูแลจัดการป่าไม่ดีแล้วก็ไม่ไม่มีต้นไม้เนี่ยความรุนแรงมันจะเป็นยังไงครับความต่าง
ผมขับรถนะครับ ผมไม่ใส่ safety belt ผมเหยียบไป ยี่สิบ ชนโต๊ะปึ้ง อาจจะหัวกระแทกนิดหน่อย
ครับ
ผมใส่ safety belt ปึ้งเข้าไปนะฮะแล้วผมก็ขับไป สี่สิบ กิโลเมตรชนปุ๊บ
ครับ
ก็อาจจะไม่ค่อยเป็นไร หกสิบ ชนเป็นไรไหมฮะ ไม่เป็น
ครับ
safety belt ผมก็ยังทำงานอยู่
โอเค
นะฮะ safety belt ผมคือรากไม้ครับ
โอเคครับ
นะฮะแต่ผมขับไป หนึ่งร้อยแปดสิบ ชน
อืม
ตายไหมฮะ ก็ไม่น่าเหลือ
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ในขณะที่ผมไม่มีรากไม้ ผมเอา safety belt ออกแล้วผมขับ หกสิบ ขับ แปดสิบ ผมก็ตายโง่ๆพูดง่ายๆ
ถามถามว่าในชุมชนหินลาดลายเนี่ย ที่เราเห็นว่ามันแรงมันเร็วเนี่ย ถ้าชุมชนไม่ดูแลรักษาป่าขนาดนั้นเนี่ย
คือ
มันจะเกิดความรุนแรงมากกว่า
คืออย่างนี้ฮะ ถ้าชุมชนไม่ดูแลป่าสิ่งที่ step ถัดไปจะเกิดขึ้นก็คือ บริเวณลาดเขาจะมีดินไหลลงมาเต็มไปหมดเลย
มากกว่านี้อีก
นอกเหนือจากคือการจัดการน้ำกับโคลน
รุนแรงกว่านี้อีก ครับ
ก็คนละเรื่องกันถูกไหมครับนะฮะ
ครับ